Birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. เอาช่วยกันช่วยกันช่วยกัน
ท่านท่านสมพรอวยพรให้กับน้องๆหน่อยนะฮะ
อ้าวเอาให้ท่านผู้ว่าอวยพรนะครับ
ให้ให้ดรก้องศักดิ์ยอดมณีครับเรียนเชิญครับ
ครับ เป็นครอบครัวที่อบอุ่นจริงๆนะครับ ก็ขอให้ทั้งสี่ท่านนะครับ แล้วก็คนอื่นที่เกิดเดือนนี้นะครับ ที่เป็นสมาชิกครอบครัววอลเลย์บอลของไทยนะครับ ก็ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับ ประสบความสำเร็จและสร้างความสุขให้กับพี่น้องคนไทยไปอย่างอีกยาวนานครับ โชคดีครับ
Happy birthday to you. เอาช่วยกันปากช่วยกันปาก เมื่อกี้ไม่ใช่น้ำไม่ใช่น้ำลายแล้ว
ครับ
อ้าวหมดยังนะหมดยัง อ่ะจบแล้วอ้าวยังไม่หมด อ่าอ้าว Happy birthday to you เอาหยิบมีดหยิบมีดช่วยกันหยิบมีดมีดเดียวเลยอันเดียว พร้อมกันพร้อมกันมีพี่กิฟต์นะมีพี่กิฟต์
พูดบ่อยนะครับ
จริงๆเหมือนคุณกีบอกนะเกิดเดือนมิถุนายนนี่เล่น
พี่กิ๊ฟบอก
อ้าวข้างหลังเขา
วอลเลย์เก่ง
เก่ง
อวยพรให้ถือไม้ไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร
ยอดทองกระบอง